ขมรหนี้พุ่ง ส่งออกทรุด เงินเฟ้อกระฉูด จนล่าสุดต้องออกมาประกาศปรับลดตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจ ทำให้ประชาชนแห่ประท้วงหนัก เนื่องจากโรงงานปิด หลายคนตกงานโดนยึดบ้าน แต่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนกลับโอ่ว่าประเทศกัมพูชายังเติบโตได้อีกเยอะ หลังจากที่เรารายงานข่าวเศรษฐกิจของเวียดนามและสปป.ลาวไปแล้วนะครับ ว่าทั้งสองประเทศตอนนี้ต่างก็เจอวิกฤตจนอ่วมไปตามๆกัน ซึ่งก็มีหลายคนถามเข้ามาว่า แล้วประเทศข้างบ้านเราอย่างกัมพูชาล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เพราะตั้งแต่จบซีเกม นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีได้โอ่ว่าการจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนั้นจะทำให้เปลี่ยนโฉมของประเทศกัมพูชา จากประเทศรายได้ต่ำไปสู่ประเทศที่กำลังพัฒนาเทียบเท่าประเทศไทย แต่ปรากฏว่าหลังจากจบซีเกมเป็นต้นมานะครับ เศรษฐกิจกลับไม่ดีอย่างที่คิดไว้ รวมทั้งมวยเขมรอย่างกุนขแมร์ที่วางแผนเคลมไว้เสียดิบดี เมื่อจบซีเกมกระแสก็ค่อยๆซาลง และมีรายการชกเล็กๆในประเทศตนเองเท่านั้น ส่วนที่ไปชกตามต่างประเทศก็ไม่พ้นไปขึ้นเวทีมวยไทยเช่นเคย และเมื่อมาดูทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ปรากฏว่าเนื่องจากกัมพูชาเนี่ยกู้เงินจากต่างประเทศมาเยอะมาก ทั้งการกู้มาเพื่อสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานในประเทศ แต่ก็มีสิ่งที่สร้างแล้วไม่ก่อให้เกิดรายได้มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการใช้เงินกู้ไปกับการจัดการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมา ถ้าจำกันได้นะครับว่ากัมพูชาเนี่ยใจปล้ำมากถึงขนาดประกาศให้เข้าดูฟรี ไม่เก็บค่าตั๋ว รวมทั้งไม่เก็บค่าหัวที่พัก และค่าอาหารนักกีฬาต่างชาติ แถมค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกม ที่ตอนแรกเนี่ยหวังไว้ว่าจะเก็บได้ในราคาแพงๆ ประมาณหลายล้านบาท สุดท้ายก็ต้องยอมถอย เก็บแค่ค่าธรรมเนียม ตีเป็นเงินไทยหลักแสนบาทเท่านั้น แถมที่คาดหวังไว้ว่ากุนขแมร์จะโด่งดัง จนสามารถขายลิขสิทธิ์ได้ทั่วโลก ก็โดนอิฟมาเตะตัดขาจัดแข่งมวยไทยกลางกรุงเทพกลบกระแสสมิธ จนฝ่ายค้านของกัมพูชาเนี่ยถึงขั้นออกมาซัดว่าเราได้อะไรจากซีเกมในครั้งนี้ นอกจากฮุนเซนได้หน้าได้หาเสียง แต่เงินที่กู้ยืมมาประชาชนชาวเขมรต้องเป็นคนใช้หนี้ไปอีกหลายปีเลยทีเดียว และอีกหนึ่งโครงการใหญ่นั่นก็คือการกู้ยืมเงินมาสร้างท่าเรือเรียมซึ่งกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องนะครับเมื่อท่าเรือนี้เป็นข้อกังขาสำหรับสหรัฐอเมริกาว่ามันจะกลายเป็นฐานทัพของจีนไปหรือไม่ แม้กระทั่งเวียดนามที่เป็นมหามิตรของกัมพูชาเองก็คลางแคลงใจในท่าเรือนี้เช่นกันเพราะเวียดนามก็มีปัญหากับจีนเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้และถ้าเกิดสู้รบกันขึ้นมานั่นจะกลายเป็นเวียดนามเนี่ยโดนขนาบสองข้างเลยหรือไม่ และด้วยโครงการใหญ่ๆที่กู้เงินมาทั้งหมดนี้แหละทำให้กัมพูชาในขณะนี้มีหนี้สาธารณะสูงถึง สามจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศอาทิเช่นสกุลเงินหยวนของจีนและสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมทั้งสกุลเงินเยนของญี่ปุ่นซึ่งนั่นแปลว่าถ้าวันหนึ่งกัมพูชาเกิดวิกฤตทางการเงินเช่นค่าเงินเรียวตกต่ำเหมือนค่าเงินกีบของลาวนั่นอาจทำให้มูลค่าหนี้สูงขึ้นเป็นเท่าตัวได้เลยทีเดียวแต่ปัญหาทั้งหมดนั้นนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าประเทศกัมพูชาสามารถจ่ายหนี้ทั้งหมดได้อย่างสบาย แต่ปัญหาใหญ่ของกัมพูชาล่าสุดเนี่ยกลับไม่ได้อยู่ที่ยอดหนี้พุ่งสูงนะครับแต่อยู่ที่ยอดส่งออกสินค้าไปขายยังต่างประเทศที่ตอนนี้มันลดลงจนเกิดผลกระทบกับโรงงานในประเทศต้องปิดตัวลงเนื่องจากออเดอร์เนี่ยไม่มีซึ่งก็ส่งผลต่อเนื่องไปถึงประชาชนต้องตกงานหลายหมื่นคน แล้วพอคนตกงานเนี่ยก็ไม่มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยกระทบถึงการซื้อบ้านผ่อนบ้านพอไม่มีเงินไปผ่อนเนี่ยก็โดนยึดวุ่นวายไปหมดถึงขนาดที่นายฮุนเซนต้องออกมาขอร้องให้ผ่อนผันและยืดเวลารวมทั้งปรับโครงสร้างหนี้หรือแก้เงื่อนไขการผ่อนจ่ายใหม่ได้ไหม ซึ่งผลกระทบเหล่านี้นายฮุนเซนให้เหตุผลว่าเป็นผลกระทบจากสงครามรัสเซียกับยูเครนทำให้เศรษฐกิจโลกแย่ลงและส่งผลกระทบมาถึงกัมพูชาเนื่องจากตลาดทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกามียอดคำสั่งซื้อลดลงโดยเมื่อไปดูตัวเลขมูลค่าการส่งออกในไตรมาสแรกนะครับจะเห็นว่าการส่งออกเสื้อผ้าไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดลงไปถึง ห้าสิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ คือหายไปครึ่งๆเลยนะครับ และถ้าตีเป็นมูลค่าโดยรวมของการส่งออกทั้งหมด ก็ลดลงไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และปัญหาการส่งออกที่ลดลงนี้แหละครับที่ส่งผลทำให้โรงงานในกัมพูชาเนี่ยไม่มีออเดอร์หลายโรงงานต้องปิดตัวลงจนล่าสุดมีการประท้วงกันวุ่นวายไปหมดแต่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยกลับพยายามขัดขวางไม่ให้ประชาชนประท้วงผลที่ตามมาอีกก็คือคนที่ตกงานก็ไม่มีเงินไปผ่อนบ้านทำให้โดนยึดบ้านไปหลายโครงการรวมทั้งเจ้าของบ้านบางพื้นที่เนี่ยก็ขึ้นค่าเช่าหรือบางโครงการก็ขึ้นราคาขายบ้านจนเกิดความเดือดร้อนหนักขณะที่นายฮุนเซนต้องออกมาขอร้องให้มีการพิจารณาเรื่องนี้ใหม่จะได้ไหม แค่นั้นยังไม่พอเมื่อรายได้ของประชาชนลดลงก็ส่งผลต่อเนื่องไปถึงการค้าขายภายในประเทศโดยพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเนี่ยก็ออกมาบ่นกันว่ามีแต่คนขายคนซื้อน้อยลงทำให้ล่าสุดนะครับธนาคารโลกออกมากล่าวถึงอัตราเงินเฟ้อในกัมพูชาว่าปัญหานี้จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตของครอบครัวที่ยากจนบางครอบครัวเนี่ยบังคับให้ลดปริมาณอาหารที่กินและห้ามไม่ให้ลูกไปโรงเรียนกันแล้ว จนมีคำถามจากชาวเขมรหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้เงินไปในโครงการต่างๆของรัฐบาลพากันคอมเมนต์ถามว่า เราได้อะไรกับการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเหล่านั้นและจากเศรษฐกิจที่ส่อแววมีปัญหานี้ทำให้รัฐมนตรีสำนักรัฐบาลของกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังกัมพูชาออกมาปรับลดตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจลงเหลือเพียง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากที่หวังไว้ว่าจะเติบโตได้สูงถึง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของกัมพูชาที่ทรุดตัวลงเนี่ยไม่ได้ทำให้นายฮุนเซนหวั่นวิตกแต่อย่างใดและยังมีแพลนที่จะกู้ยืมเงินเพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นอีกเพื่อดึงดูดนักลงทุนมาลงทุนในประเทศโดยคาดหวังว่านั่นจะสามารถสร้างงานเพิ่มได้อีกนับล้านตำแหน่งภายในห้าปีต่อจากนี้และคาดหวังไปถึงการท่องเที่ยวของกัมพูชาที่มีการคาดการไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นหลักล้านคนซึ่งเมื่อไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวเหล่านั้นก็พบว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย ที่เดินทางไปกัมพูชาสูงสุดมากกว่านักท่องเที่ยวจากจีนเท่าตัวเลยทีเดียวและการขอกู้เงินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆของกัมพูชานั้นทำให้เกิดคำถามว่านั่นจะทำให้ติดกับดักหนี้จีนเหมือนกับที่ประเทศลาวกำลังเผชิญอยู่ไหม และเวียดนามกำลังคิดอะไรเมื่อประเทศกัมพูชาแสดงทีท่าใกล้ชิดกับจีนมากขึ้น ซึ่งถ้าใครอยากรู้ประเด็นเหล่านี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เราจะหาข้อมูลมาเล่าในคลิปถัดไป ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต